สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ผลิตภัณฑ์ที่เขาบำรุงร่างกายกัน ตอนนี้มีเยอะมากนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวไหนที่ ดีๆหรือตรงปกกับที่ท่านอยากจะได้เนี่ย หายากมาก วันนี้เราจะเสนอถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ชื่อว่าฟรินนะครับฟังว่าฟรินเนี่ย มันเป็นชื่อของ มนุษย์ที่แข็งแรงที่สุดในโลก ที่ชื่อว่าฟรินสโตนครับเออ เขาช่างคิดได้เหมาะจริงนะครับเพราะว่า ทีมงานที่เขาทำ อาหารเสริมตัวนี้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพรเลย อาหารเสริมที่ชื่อฟรินตัวนี้ ทีมงานของเขาเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ สมุนไพรโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีหน้าที่โดยตรงกับ ต่อมลูกหมากครับ ซึ่งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็น อะไรที่เป็นปัญหาอย่างมากเลยสำหรับลูกผู้ชายที่ อายุมากๆอย่างเราเนี่ย ไอ้ที่ลดลงเนี่ยฝรั่งก็บอกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน นะครับไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับมันจะหมดไปกับวัยของคนเราเนี่ยมันจะหมดลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย แล้วทำให้เราเนี่ยมันจะสมรรถภาพเกี่ยวกับต่อมลูกหมากซึ่งมันโดยตรงนะครับกับลูกผู้ชายมันจะลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้น เขาก็เลยคิดค้นเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ออกมาเพื่อให้ รักษาตัวนี้อย่าให้มันลดลงหรือไม่ก็เพิ่มขึ้นให้มันเท่าเดิมนะครับแล้วมันจะสร้างความมั่นใจให้กับ คุณ ที่เป็นผู้ชายด้วยกันนะครับ ในเมื่อเรามีความมั่นใจเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มีความสุขสิครับเพราะเรามั่นใจกำลังใจเรามีเนี่ยเรากล้า ความสุขจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบเพราะว่า เราเนี่ยเหมือนเป็นคนของประชาชน เราอยู่วงการนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว ในเมื่อ เราเห็นอะไรดีๆเราก็มาเล่าให้สู่กันฟัง ถ้าผมไม่เล่าให้ฟังแล้วคนอื่นเขารู้ว่าผมรู้ไอ้พวกอะไรดีๆแล้วไม่เล่าให้ฟัง รถทัวร์ลงผมแน่ครับเพราะถือว่าผมเนี่ยเป็นคนของประชาชนและยังไม่มา คุยให้ฟังบ้างว่าอะไรมีอะไรดีๆเนี่ยฟรินครับฟรินเนี่ยเป็นชื่อของ สินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ อยากให้ทดลองดูอยากให้ท่านเปิดใจลองดูไม่เสียหายอะไรมันทำจากสมุนไพรล้วนๆเลย มีแต่ของดีๆทั้งนั้นธรรมชาติซึ่ง พระเจ้าได้ประทานมาให้และไอ้เรื่อง ธรรมชาติเนี่ย ไม่งั้นมนุษย์ไม่อยู่ได้ทุกวันนี้จน เพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาก็สร้างสิ่งที่ป้องกันมนุษย์ด้วย แล้วแต่ใครจะไปหยิบเอามาใช้ นะครับมันเป็นอาหารเสริมที่ไม่มีพิษในฟรินตัวนี้นะครับมันเกี่ยวโดยตรงกับต่อมลูกหมากเลย ไอ้ต่อมลูกหมากคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น ตัวที่ผลิต ฮอร์โมน ของผู้ชายที่ทำให้เรา มีความสุขอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็น สมุนไพร ซึ่งสมุนไพรเนี่ย มันเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่กับมนุษย์มานาน ซึ่ง ต้องผู้เชี่ยวชาญจริงๆได้ทดลองแล้วทดลองอีกถึงเอามาใช้ จากการสอบถามของพวกพวกเราที่ลองใช้ดูเนี่ยนะครับ ตาเขาไม่พร่า สมองไม่มึน ปวดศีรษะไม่มี มันปลอดภัยจริงๆครับก็อยากจะให้ลองใช้ดู ลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ดูมันเป็นสมุนไพรกินเข้าไปไม่มีอันตรายมีแต่ได้นะครับ ลองกันดูนะครับ เราก็ใช้อันนี้ลองดูถ้าเผื่อว่ามันดีเราก็ซื้อเป็นกระปุกเลยเพราะเราจะต้องใช้อยู่แล้ว สี่เมตรเพื่อความสะดวกพกพาง่ายๆตัวนี้เป็นกล่องเป็นกระปุกเนี่ยสามสิบเม็ดนะครับ ถ้าเราลองดีแล้วเราก็ซื้อเป็นกระปุกแล้วมันประหยัดกว่า เนี่ยเห็นไหม เขาทำได้ดีมากสาระสลวย กินกินอ๋อจะใช้ยังไงเดี๋ยวดูที่ ข้างกล่องแล้วกันในอธิบายฟัง ทำตามเขาแล้วกันเอาละตอนนี้เราก็อยากจะเห็นสินค้าแล้วใช่ไหมครับว่ารูปร่างมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะ เอาให้ดู นี่นะครับเป็นกล่องเล็กๆบรรจุ สี่เม็ด สี่เม็ดนะครับ ข้างในของมันนะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนี่ นี่เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่ แล้วก็ รับประทาน ยังไงก็อยู่ที่ข้างกล่องเนี่ยมันจะบอกหมดเลยแล้วก็อ่านไปตามกล่องนี้แล้วก็ใช้ตามที่เขาสั่งมาแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่า เออมันได้ผลมันใช้ดีนะครับนี่เลย เป็นกระปุกเลยสามสิบเม็ดมันจะ ประหยัดกว่านะครับประหยัดกว่า ก็เลือกใช้กัน ตามความต้องการแต่ขอยืนยันอีกทีว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เลย สมุนไพรเนี่ย แต่ตัวนี้รับรองได้ว่าปลอดภัยจริงๆสมุนไพรนี่นะครับมันเป็นของดีๆทั้งนั้นสกัดมาจากพืช อยากให้เปิดใจฟริ้นครับ